แบล็กเคอร์แรนต์หรือในจีนเรียกว่าเฮเจียหลุน เป็นไม้ผลเมืองหนาว ต้องการช่วงอากาศเย็นเพื่อกระตุ้นการพักตัวและออกดอก ต้องการความเย็น แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงที่อุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ด องศา เพื่อกระตุ้นให้ออกดอกและติดผลดี หมายความว่าต้องเจออากาศหนาวจริงๆ หลายสัปดาห์ต่อเนื่อง ซึ่งในไทยแทบไม่มีพื้นที่ที่มีอากาศหนาวถึงระดับนี้ ถ้าแค่ปลูกเป็นไม้ประดับหรือต้นทดลองปลูกได้แน่นอน แต่ถ้าอยากให้ติดผลดีเหมือนปลูกในยุโรป จะยากมากในที่ราบของไทย แต่มีทางแก้ค่ะ เป็นเทคนิคที่อาจช่วยบังคับให้ออกดอกติดผลได้แม้อากาศไม่หนาวจัด แต่เทคนิคนี้ไม่เหมาะกับการปลูกเชิงพาณิชย์ เพราะจะได้ผลขนาดเล็กกว่าในเมืองหนาวเล็กน้อย แต่รสหวานจัดหอม ถึงผลผลิตต่อกิ่งไม่มากนัก แต่เพียงพอสำหรับปลูกเล่นหรือทำไวน์เล็กๆ ใช้วิธีบังคับพักตัว artificial dormancy เช่น อดน้ำหลายสัปดาห์ ใช้สารกระตุ้นให้ออกดอก เช่น ไฮโดรเจนไซอานาไมด์ ดอเม็กซ์ ตัดแต่งให้ต้นพักตัวเทียม แต่ต้องทำอย่างระมัดระวัง ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการทำคร่าวๆ และในคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงวิธีการทำอย่างละเอียดเพื่อให้ทุกคนได้ทดลองทำจริงกันค่ะ